การแข่งขันนกกรงหัวจุก ในเขตภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ คลิปนี้ผมจะเน้น ภาพที่เกี่ยวกับนก ประเภทแฟนซีนะครับ คือเป็นนกที่แปลกแล้วก็ผสมขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนมากจะเป็นสีขาวสี ช็อกโกแลตนะครับ คือจะออกแนวเผือกนั่นแหละครับ ในการแข่งขันครั้งนี้จัดอยู่2ประเภทนะครับ คือประเภทแฟนซีแล้วก็ประเภทนกสีดำคือเป็นนกแบบธรรมชาตินะครับ ก็ไม่ได้ดูจน จบการแข่งขันคือ ให้ดูภาพโดยรวมนะครับว่าเขามีการแข่งขันยังไงบ้างนะครับ คือเป็นการชมการแข่งขัน นกประเภทนี้ครั้งแรกของผมในชีวิตเหมือนกันนะครับ เวลาในการตัดสินก็ดูจาก ขันน้ำนะครับ ที่เจาะรูตรงก้นแล้วก็ให้มันจมน้ำนะครับ แล้วก็เป่านกหวีดนะครับ คลิปนี้ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับว่าเขามีลีลาการเชียร์ที่ น่าตลกขบขันขนาดไหนนะครับ แล้วก็ สังคม ในการเลี้ยงสัตว์นะครับ คือในคลิปนี้เป็นเรื่องของการแข่งขันนกปลอดหัวจุกนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นเรื่องการแข่งขัน ไก่แจ้หรือว่าไก่ ต่อนะครับ ให้ดูลีลาการเชียร์นกของเขาแต่ละคนนะครับ เขามีวิธีที่ น่าตลกมากครับ
เข้าไปใส่เลย หลังเสื้ออย่างนี้ก็หัวตีอ่ะ
เฮ้ย เราอยู่หลังนะ เดี๋ยวมันเกใส่สักเดือ ล้มอ่ะ เอา
แต่ละคนก็จะมีเสื้อทีมของตัวเองนะครับว่ามาจากที่ไหนนะครับ ก็จะมีทั้งฟาร์มทั้งทีมนะครับ
เอามาใส่เดียวได้200ก็ซื้อไหมตายไปใส่ผมหรอ เข้าไปใส่เลย
หลังเสื้ออย่างนี้ก็หัวตีอ่ะ
สำหรับถ้วยรางวัลก็จะมีเยอะนะครับทำกันอย่างเป็นระบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
ว่านี่ผูกพันรวมกันได้ เอาไปเดียว
ดูความสวยงามของนกนะครับ ว่ามีสีสันแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ เขาบอกว่าส่วนมากเดี๋ยวนี้เป็นนก เพาะพันธุ์มาจากฟาร์มต่างๆแล้วนะครับ แต่ละตัวก็ราคา 4-5 หมื่นนะครับเป็นจนถึงแสน 200,000 บาทนะครับ ก็เป็นอาชีพที่ สร้างรายได้ให้กับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์นะครับ คนที่เลี้ยงสัตว์พวกนี้ก็จะเลี้ยงทั้งไก่ แจ้ไก่ชน นกกรงหัวจุกนะครับบางคนก็ทำปศุสัตว์พวกฟาร์มวัวไปด้วยนะครับเท่าที่ฟังเขาคุยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างความร่ำรวยให้กับคนกลุ่มนี้ได้เหมือนกันนะครับ ดูจากการใช้ชีวิตของเขานะครับก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีความสุขอย่างหนึ่งนะครับ
มาตรงแล้วปั๊บปั๊บปั๊บได้นับเลย ตุ๊กตกตุ๊กตกมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะต้องสามอย่างมันจะปิ๊กจะริ้วตุ๊ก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 จะพอทำยางมัน ได้ดอกแล้ว
<laughs> อย่าดิ้นอย่าดิ้น
ถ่ายนกก็ถ่ายเจ้าของด้วยนะ
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
ถ่ายนกก็ถ่ายเจ้าของด้วยนะ
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
ถ่ายนกก็ถ่ายเจ้าของด้วยนะ
เอาเลยไป ความจริงการแข่งขันนกกรงหัวจุกครั้งนี้เขามี2ประเภทนะครับ คือประเภทแฟนซีคือมีสีแปลกๆนะครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือ สีดำที่เป็นสีธรรมชาตินะครับ แต่ผมให้ดูแค่ประเภทเดียวนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ความสุขหาได้ง่าย ๆนะครับ มีอยู่รอบตัวนะครับ ชอบแบบไหนก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขแบบนั้นนะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขันไก่แจ้ไก่ต่อนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เสียมันเกียใส่กันเถอะ เสียมันเกียใส่กันเถอะ เอา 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 มามา มามา เอา สองเร็ว เอาสองเร็ว เอา สองเร็ว เอาสองเร็ว